อันนี้อยู่ทางใหม่นี่เขา
พี่น้องป้องไปข้าวเย็นมื้อนี้ก็คือก้อยซีนเด้อพี่น้องเด้อเออกำลังจัดการ ผัก นี่ก็ผักกินกับเฮาเนาะมีหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยผักกาดตดผักกาดเต็ดก็มี มีผักซีแล้วก็มีผักกาดซอยเนาะมีผักซีลาว
สีไทยสีไทย
กะ <laughs> ซื้ออยู่เมืองไทยบ่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะผักถั่วพูก็มีพี่น้องขามะเขือ
ก็ภาษีฝรั่ง
นี่ มะเขือแล้วก็มะถั่วพ
ที่ฝรั่งมันอยู่ไทยเลยู
ผักชีฝรั่งผัดอยู่ไทยผัดบ่มีได้มันยังว่าเอิ้นผักชีฝรั่งเอออยู่ไทยอยู่ฝรั่งผัดบ่มีได้มันว่าอยู่อันมีคลิปหนึงว่า
อืม อืม
แต่อยู่ฝรั่งไม่มีนะมันว่า
นี่ ปลาตัวกินพี่น้องเอ้ยก้อยก้อยซีนก้อยซีนบ่เอเพิ่นชอบกินแบบนั้นเนาะ
บีบ่อันนะ
อืม
แม่น
เดี๋ยวกับข้าวสาเต้นี่ นี่กับข้าวสาเต้เป็นกับข้าวสุกเด้อ บ่เอเรากินเลือดค่ะพี่น้องปองปาย
มันบูดแล้วบ่
โอ้ตูมแท้
บีสดสดบี
ไม่ได้วะนะ หมอ
บีงัวบีฟกและบีสดและบีบีคู่อันนั้นนะ
บีกับบีสดสดพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่เอเฮ็ดก้อย
เอ็ดเลิศแป้งเป็ดได้เนาะแดงๆแบบนี้
ป้ามันสิบ่เผ็ดจี๊ดจ๊าดพุ่นน่ะนะ ใส่แป้งนัวก็ใส่จนเบิดพี่น้องเอ้ยพวก ข้าวคั่วก็ยันเบิดกระปุกอีกอยู่ปวดโพ
เบิดกับขัว
โอ้ อุ้ยเอาข้อเอาคอด
เมื่อเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
เมื่อทุกอย่าง
เอาเล่อีกาดิ นะก้อยกินน้ำเบาเอเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเตเห็นเลือดอย่างนี้เสอะบายเด้อค่ะ บายบายเด้อค่ะ
เดือดเต่ง
อืมเดี๋ยวมากินน้ำกันได้อจ้า
วานนี่ก็กิน น้ำเพีย
นะใส่ปลาแดกปลาเลิกใส่ไป อืม
แล้วคลุคลุคลุแล้วก็จับอย่าง
ปลาแดก
โคเลโคเลโคเลนี่
มาวะ
แล้วก็น้ำปลาบัดนี้
จับน้ำปลาเนาะ
ใส่หลายเค็มเด้อเท้าเอ้ย
โคเลโคเลอีนั่นเดี๋ยวจับโคเลโคเล
โอลิ
อ่าพิษแล้ว
โคโล
โคเล
โคเล
โคโล
โคเล
โคเลอันนี้เอิญว่าโคเลโคเล
คนนะ
พิมพ์พี่พาย ไม่ได้กินโดดละ
แซ่บอ่ะ อ่ะ
ยิ้มหนู
ชิม
กินแล้วไหม
เห็นเนื้อเลย
แซ่บมาแล้ว
ต้องมีหูกระเทียมน้อย
อืมแซ่บอร่อย เข้าไปกินในเฮือนพุ่นเลยยุงหลาย กินนี่บ่
นัวกับเบิ้ลแล้วครับบนัวกันนะ
จาง จางจาง
จางใส่หยังใส่น้ำปลา
จางกันใส่น้ำปลาแล้วกับโคเลโคเลใส่หมดเลย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เข้ม
พอเติมอันนี้เถอะ
ขมอยู่บ่เอาขมบ่
พอแล้วแต่ไม่แต่ถ้าคนมากจะมีขม
ปลาเดี๋ยวกระเทียม เดี๋ยวกระเทียม
บ่ขมก็ใส่อีกเหรอ
เธออีกจักหน่อยมันขมค่ะ
เออ ใส่อีกเฮ้ยขมมา จัดไปให้
ผมนัวแล้ว
อย่าเสือหลายได้จักหน่อย
เสีย
กินครบโอ้ยกินขมได้อยู่บ่แม่น
ขมแห้งมักบะ อันนี้เดี๋ยวบ่ให้เว้าแล้วขมมามัก
เออได้เลย
โคเลโคเล
โคเล
มีคือแดนโห โหทาบีอัน
เออโหทาบีเป็ด
กาดเป็ดได้เลย
เออเดี๋ยวมื้อหน้ามาแล้วก็ย่างกินกัน
ย่างไอ้เลิศแป้งแล้วก็โหทาบีทาตีน
อืม
แฮนแบบนี้ส่งมาแฮน
วันนี้แล้วล่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มีต้มแซ่บเอาเลยเด้อ
กินข้าวน้ำสเต๊เด้อพี่น้องเด้อ
สดน้ำ
เยอะเอาเด้อน่ะ ตัวก้อย ก้อยดิบทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ผักซี
กินทุกปากทุกปากนี่เยอะเอาได้ฟองยับเข้ามาอีก
นี่ลาว ผักซีลาวเด้อตัวนี้จะแม่นผักซีลาวตัวนี้
ใหญ่ผักชีลาว
นี่นะ
อันนั้นติ
นี่
อืม
ผมบอกผักซีฝรั่งมานี่
กินเลยพี่น้องเด้อดูกับข้าวหลากหลายอย่างมามากินน้ำสเต๊จ้าเอา
ถ้าเกิดมีสั่งอย่างลืมไป
จัดไปพี่น้องมากินข้าวน้ำสเต๊
เอาเอาอยู่
ลูกหลานมาลิ้นน้ำมา
เอาไม้มันได้เออ
กินน้ำสเต๊ได้พี่น้อง
อืม
อืม อืม
สวัสดีค่ะมาเด้อ
เออกูไว้นะ
เอฟซีทุกท่านที่กินก็ยากก็กินไม่ต้องมาอีมาอีเอาข้าวเอาถ้วย
บอ
อาจารย์ไปนี่ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาจานกับช้อนให้มันดิ
ช้อนนี้ยังไม่ได้เลย
ลำพักนี่อยากลืมรถได้
จานกับช้อนให้มันดิ มันโต
อยากน้ำหมูเนาะโอ้ยอยากเก็ดน้ำหมูเนาะ บักง่ายว่าติ
เอาจากบ้านกัน
อืม สองบาทก็เอารถ แกงส้มไข่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ แกงส้มมะฮุ่งใส่ป่า ส้มมะฮุ่ง ใส่ป่าเนาะ
เมียวเมียว
เอาบ่ฟอง
อืมเป็นสาวก็แต่ไปซื้อมา
ผักผักขาวเลยเนาะ
กินดู กินดู ขอลองยักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลองหน่อยเด้อ
อืม
กินผักหลายไปดอกก็เลยไม่อยากกิน
โอเค
สีเพียวนะ
ใบมะกอกมันต้องคู่กับลาบ
ขู่กับผมเนาะมันไม่รับส้ม
อืม
แต่มันขมกว่าตัวนี้เนาะ
อืม อืมผม
เป็นเลือดไหลมันเลยบุคม เอาแม่ใบสมุนไพรเนี่ย
โอ้มือปะอันหนังหูปะเสดีเมื่อคืนนี้ก็สัก
เนาะ
ไม่นอนอย่างนี้เลย
เรื่องจริง
อืม
มันบ่แม่นนะ
มัน มันมันทิ้งเกมครับมือปะเด็ก
มันไปเลย ใบมันเรื่อยๆมันเป็นนะ แต่ธรรมดาคือพัก
เวลามันกระแสบอ่ะ
เมื่อธรรมดา
อย่าลืมเอาไปต้มสเป็ดเด้อบัด
ต้องกินกับมื้อเสร็จไก่มั้ยต้อง
แล้วเมื่อวานนี้ต้มเป็ดแล้ว
มันก็กินคือพักธรรมดาไม่ได้มีหรอก
นี่ไง อ่ะ เอาเนี่ย
อันนั้นคือขายบ่
ขายออกดูดิแม่ไม่กินอยู่
คือไง
หืม
ขาย
อิ่มแล้วเลยนะ อืมอิ่มเลย
น้อยเราอยู่เนาะ
อัดมาเนาะเป็นนะ
แต่ก็หุ่นยังดีค่ะ
อิ่มแล้วนะ อ่า กินมากมาจากที่โมง
แม่ สองโมง
อ่า
พอหนึ่ง
แต่ว่าบ่ตื่นเลย เขาตื่นเช้าบ่ายโมง
โอ้
นางนี่กินตลอดนาง
กินนะยังไงไปเนาะ
ตอนนั้นกินแม่งความอ้วน มันกินบัวแง่ๆอยู่ กินเจอ ยันกว่าแต่ตีกิน
อืม
กินไม่ขาดปาก ทำไม่กิน
เนี่ยกินนี่ว่ามันอิ่มเลย
เครื่องแม่
ไปเนื้อไป
เอาพี่น้องคะเจอกันใหม่เด้อ
มาเดียวมันกิน
พอเท่านี้นะคะเนาะ
อ่ะ
แกงส้มปลาข้อกันแซ่บเบิด
มาเงินไว้ตลอดตอน
แซ่บเบิด ลาบกับเบิด
ไปมาน้ำมันเนาะ
อืม
ยังไม่ทันมา
แซ่
ปีใหม่
บๆจ้า
ปีใหม่มา
มามา
เดี๋ยววัตถุดิบยังขับรถได้
เจอกันใหม่จ้าพี่น้องค่ะ
โยนอนจน